มันคือแมปซอยจู
What
ฮะ
ขี้สองรอบติดเนี่ยนะ
หัวจูอยู่เฮ้ยมันยังไม่ออก
มาขี้สองทีทีมตายเลยมันขี้เราทีเราเนี่ยมามันขี้ไหม
คีเมื่อกี้กูโดนคี
ไม่ทีมโดนขี้สองทีติดไอ้นี่แฮกอีกคนนึงเหรอ
พี่มาสู้สู้พี่มาสู้ตาย
ใช่เหรอ
สปายทีมดูแฮกนะพี่ระวัง เห็นชัดเจนมันหักหัวผมแบบล็อกเป้าเลยอ่ะ
มันแบบเดินล็อกเป้าเลย
ทีมอัดเลยแล้วกันทีมอัดเลยนี่ทีมอัดเลยทีมมัน
ไม่ดีไม่ดี เป็นพฤติกรรมที่ไม่ดีมาก
ดูมันยิงหนี ยิงนั่นเนี่ย
เห็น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 
บ่อยมาก
สเกลสินะ
ใช่ อันนี้เล่นตัวอะไรก็ได้น้องเอาฆ่าเขาให้ได้ก่อนฆ่าเขาให้ได้
เออจะพยายาม
พี่
ยิงรัว
พี่แรงเท่าไหร่พี่
ยิงรัว
เอาดิ
มีคนโดนต้องบาลานซ์มาแล้ว
เนี่ยตัวเขาตีมัน
โอ้ ยังไม่ได้ทันเล่นแป๊บนึงก็หมดเวลาสักก่อนแล้ว อ่ะโดนเลย
กูหาห้องใหม่อยู่พยายามหาห้องใหม่
เอา